ส่วนความคิดเห็นของประชาชนจะคิดเห็นอย่างไร ตอนนี้เชื่อว่าหลายๆคนนะคะได้เดินทางไปร่วมงานที่สร้างขึ้นมาเพื่อความปรองดองสมานฉันท์กันแล้วนั่นก็คืองานหรือว่ากิจกรรมคืนความสุขให้กับประชาชนนั่นเองนะคะที่ผ่านมาเนี่ยมีการจัดไปในหลายพื้นที่เลยโดยเฉพาะช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาเป็นวันหยุดแบบนี้หลายพื้นที่หลายจังหวัดค่ะมีการจัดกิจกรรมประชาชนก็เข้าร่วมงานเรียกว่าหนาตาเลยทีเดียวกิจกรรมก็มีความหลากหลายมากยิ่งขึ้นไปดูบรรยากาศการจัดงานช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาในแต่ละพื้นที่กันนะคะไปเริ่มกันที่ในกรุงเทพมหานครกันก่อนค่ะซึ่งประชาชนในเขตตลิ่งชันนะคะเขาไปร่วมงานคสช.คืนความสุขของคนไทยทั้งชาติที่วัดอินทราวาสโดยมีพันเอกสุรินทร์นินเหลืองผู้บังคับกรมทหารราบที่เก้าเป็นประธานเปิดงานค่ะพร้อมด้วยนายมานิตเตชะอภิโชครองปลัดกรุงเทพมหานครและพลตำรวจตรีปิยะตาวิชัยผู้บังคับการตำรวจนครบาลเจ็ดร่วมในพิธีนะคะซึ่งเป็นการประสานความร่วมมือกันทั้งภาครัฐและเอกชนค่ะให้เป็นการสร้างขวัญและกำลังใจแนวความคิดทัศนคติที่ดีตลอดจนสร้างความรักความสามัคคีคืนความสงบสุขให้กับประชาชนตามนโยบายของคสช.ภายในงานเองค่ะมีการจัดกิจกรรมหลากหลายเลยทีเดียวนะคะไม่ว่าจะเป็นการแสดงดนตรีจากหน่วยทหารการบริการหน่วยแพทย์เคลื่อนที่ตรวจสุขภาพฉีดวัคซีนด้วยจัดกิจกรรมสาธารณประโยชน์อย่างเช่นบริการตัดผมนวดฝ่าเท้าจำหน่ายสินค้าราคาถูกฝึกอาชีพระยะสั้นรวมถึงแม้กระทั่งทำหมันแมวหรือว่าหมานะคะตลอดจนแจกของเล่นให้กับน้องๆด้วย
ค่ะ
ขณะที่มณฑลทหารบกที่ ยี่สิบสาม ค่ายศรีพัชรินทรค่ะได้ร่วมกับมูลนิธิ Miracle of Life และภาคเอกชนนะคะไปออกหน่วยบริการประชาชนมอบถังน้ำค่ะช่วยเหลือประชาชนในพื้นที่ธุรกันดารเดินหน้าสู่ความปรองดองสมานฉันท์ที่วัดอัมพวนารามบ้านป่าหวายนั่งตำบลป่าหวายนั่งอำเภอบ้านฝางจังหวัดขอนแก่นโดยนำหน่วยแพทย์อาสาค่ะจากโรงพยาบาลค่ายศรีพัชรินทรนะคะออกตรวจสุขภาพให้กับชาวบ้านในพื้นที่แจกจ่ายไม่ว่าจะเป็นข้าวสารรวมถึงให้ข่าวสารต่างๆด้านการรักษาความสงบเรียบร้อยด้วยซึ่งกองพักภาคที่สองจัดกิจกรรมครั้งนี้เพื่อสร้างความเข้าใจให้กับประชาชน ไปที่จังหวัดนครราชสีมากันบ้างค่ะมีการจัดกิจกรรมบริเวณลานอนุสาวรีย์ท้าวสุรนารีพลโทชาญชัยผู้ทองแม่ทัพภาคที่สองเป็นประธานในการจัดกิจกรรมค่ะบนเวทีก็มีทั้งดนตรีคืนความสุขให้กับประชาชนกิจกรรมมากมายเช่นเดียวกันอย่างเช่นการแสดงดนตรีจากวงดุริยางค์ทหารบกการตรวจสุขภาพให้กับประชาชนไม่เสียค่าใช้จ่ายงานที่จังหวัดนี้นะคะเขามีจัดไปจนถึงวันที่สิบมิถุนายนนี้ค่ะ ส่วนที่ภาคใต้ขออภัยค่ะที่จังหวัดพิษณุโลกนะคะ มัสยิดปากีสถานอำเภอเมืองพิษณุโลกพันเอกนพพรเรืองจันทร์ผู้บังคับการกองพลทหารราบที่สี่ค่ายสมเด็จพระนเรศวรมหาราชกองทัพภาคที่สามนำกำลังทหารเข้าพบโต๊ะอิหม่ามและชาวมุสลิมที่จังหวัดพิษณุโลกรวมถึงเดินทางไปที่คริสตจักรทานพระกรตำบลวัดจันทร์เพื่อทำความเข้าใจเกี่ยวกับความรักความสามัคคีตามโครงการคืนความสุขให้กับคนทั้งชาติด้วยค่ะ